ก็ ภายใต้แรงกดดันที่เรามีนะครับ สิ่งหนึ่งที่พวกเรารู้ก็คือว่า เราเล่นในนามตัวแทนสโมสรของประเทศไทย คำว่าประเทศไทย ธงชาติไทยยิ่งใหญ่กว่า ธงทุกผืน ในไทยพรีเมียร์ลีก เราเล่น ภายใต้สถานการณ์ที่ต้องยอมรับว่าผู้เล่นเราเป็นรองมาก แต่ว่าวันนี้ด้วยหัวใจครับด้วยความมุ่งมั่น ที่อยากทำให้ โลกในเอเชียได้รับรู้ว่า สโมสรในประเทศไทยไม่เป็นรองใครขอบคุณทุกกำลังใจของแฟนบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดขอบคุณทุกกำลังใจของแฟนบอล ชาวไทยทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะมีแรงกดดันขนาดไหนไม่ว่ามีคนจะพยายามกลั่นแกล้งและทำให้ผู้เล่นเราล้าขนาดไหนก็ตามแต่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่บุญยกร บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะขอสู้แค่ตายเพื่อศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทยครับขอบคุณมากครับ